ก่อนจะไปขั้นตอนถัดไปนะครับ ผมขอย้อนกลับไปในเรื่องของการใช้ฟังก์ชัน ไม่ใช่ไม่ใช่การใช้ฟังก์ชันในเวอร์ชันที่ไม่มี textjoin นะครับ ถ้าในเวอร์ชันที่ไม่มี textjoin เราก็ต้องมา เราก็ต้องมาลบตรงนี้ออกนะครับ select delete อ่ะ ลบแค่สองบรรทัดนี้ออก อ่ะ โอเค หยุดนะครับ ไม่ใช่ลบนะ ก็จริง ๆ มันก็ถือว่าลบแหละ ผมต้องแทรกข้อมูล เอ้ยผมผมต้องแทรกคำสั่งเพื่อใช้แทนคำว่าเอ่อเพื่อใช้แทนคำสั่ง textjoin นะครับ เนื่องจากเวอร์ชันเก่าจะไม่มีฟังก์ชัน textjoin ดังนั้นก็ต้องอาศัยการเขียน VBA ให้มันวนรอบนะครับ อ่ะ f f o r for for ตัวแปร r นะครับ เท่ากับ หนึ่ง to range a หนึ่งศูนย์สี่แปดห้าเจ็ดหกจุด n xl up xl up จุด อ๋อ เรามีตัวแปร r อยู่นี่นะ ตัว last r last r เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดเออไม่ใช่วงเล็บ <laughs> ปิด for next ก่อน next next r นะครับ อ่ะ ต่อไปจะทำอะไรนะครับ ให้ตัวแปรสักตัวหนึ่งนะครับ ตัวแปรแทน string สักตัวหนึ่ง x เฉยๆนี่แหละขี้เกียจคิดนะครับ x เท่ากับว่างนะครับ และทีนี้เราก็ต้องซ้อนอีกเอ่อมีการเขียน for ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ for for นะครับ for ตัวแปร c นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ for for อันแรกนี้ r นี่ผมผมกำหนดให้แทนจำนวนแถวนะครับ แถวในแนวแถวนะครับ ส่วนตัวแปร c ผมก็กำหนดให้กับให้เท่ากับ หนึ่ง to นะครับ range range ให้แทนคอลัมน์ B สิ เพราะว่าตอนนี้นะครับ คือคำสั่งก่อนมันมีการแทรกแล้วข้อมูลของเราจะมาอยู่คอลัมน์ B นะครับ คอลัมน์ B ดังนั้นผมใช้ตัวเป็นเป็นตัว B นะครับ คอลัมน์ B เชื่อมกับตัวแปร R นะครับ จุด nd อ่า end xl to right นะ จุดคอลัมน์ for c เท่ากับหนึ่ง to range บี หนึ่ง จุด xl to right ก็จะเป็นการกด control ลูกศรขวานะครับ ก็คือสอง to ห้าสิ ไม่ใช่หนึ่ง to ห้านะ ต้องเป็นสอง to ห้าอ่าขอโทษ ขอโทษขอโทษอ่ะเปลี่ยนจากหนึ่งเป็นสองนะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้คำสั่งที่เราจะให้ทำคืออะไรนะครับเอ่อไม่รู้อะ next c ไว้ก่อน next c อ่ะโอเคคำสั่งที่เราจะให้ทำก็คือเราจะเอาตัวแปร x นะครับ ให้มันเชื่อมกับให้มันรับค่าจากตัวแปร x ก็คือตัวแปรตัวเดิมของมันแหละ แต่นะครับ แต่เอามาเชื่อมกับเครื่องหมายอืมไม่ใช่เครื่องหมาย ต้องเราต้องเชื่อมเซลล์ C E L L S cell นะครับ R comma C จุด value แล้วก็ค่อยเชื่อมกับเครื่องหมายไปนะ พอเชื่อมเครื่องหมายไปเสร็จแล้วนะครับ ทุกครั้งที่วนรอบจนครบในตำแหน่งของ C นะครับ คือออกจาก C มาแล้วนะครับ ออกจากตัวแปร C มาแล้ว ให้ C E L L S cells นะครับ cell R comma C จุด value เท่ากับตัวแปร x นะครับ ผมผมขอยกไอ้เฉพาะชุดนี้นะครับ ไปทดสอบรันข้างนอกก่อนดีกว่า Copy มาโครสี่ยังไม่ได้ใช้อะไรเอาไว้ก่อน มา ผมจะทดสอบแค่นี้แล้วกัน คอลัมน์ A ขอลบทิ้งไปนะครับ แล้วก็รันคำสั่งชุดนี้ รัน cell R C ไม่ใช่ดิ อ๋อ last R มันไม่ได้เก็บ แหม คือยกมาก็ลืมเก็บ last last R เท่ากับ range คราวนี้ข้อมูลอยู่ที่ B ผมก็ขอเปลี่ยนเป็น B หนึ่งศูนย์สี่แปดห้าเจ็ดหก จุด N X L up จุด row มาโอเค ลองรันดู โอเค <laughs> ข้อมูลดันมาโผล่ที่คอลัมน์ C นะครับ เอ้ยคอลัมน์ H นะครับ งั้นก็เปลี่ยนตรงเนี้ยไอ้เซลล์ R เนี่ยเซลล์ R row อันนี้เป็น row ใช่ไหม C นะครับ เปลี่ยน C จาก C เป็นหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราจะยิงข้อมูลอ่ายิงยิงค่าไอ้ตัวที่มันจอยกันเนี่ย ลงไปที่คอลัมน์ A เสมอนะครับ ดังนั้นคอลัมน์ H ลบทิ้งไปนะครับ อ่าลองรันดูอีกทีนึง เรียบร้อย ครบไหมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ครบ ตัวเลข สี่สิบห้า มา สอง ครั้ง อ๋อ ไม่แปลกครับ เพราะว่าคอลัมน์ F กับ G เหมือนกันเลยนะครับ ตามนี้นะครับ งั้นก็ชุดนี้นะครับ ผม Copy เฉพาะส่วนที่เป็น for ไปนะครับ Copy คัดไปเลย คัดไปแล้วไปแทนชุดนี้ อ่า วางนะครับ วางทับไปเลย มา เรามาทดสอบกันดีกว่า เคลียร์ข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ ทดสอบตั้งแต่ต้นเลยว่ามันจะมีจุดไหนที่ผิดพลาดไปนะครับ รันแค่ เอารันให้มันจบ R เลยดีกว่า เออ ก็ ก็ต้องรันให้จบนะ อ่ะ หยุดที่ end select นะครับ หยุดที่ end select คือถ้าเกิดว่าหยุดเราหยุดในระหว่างไอ้พวกนี้คือข้อมูลเยอะๆอย่างเงี้ยเราต้องกด เอฟ แปด ยาวค่อนข้างยาวนะครับ งั้นผมปล่อยให้มันรันแล้วก็หยุดเลยดีกว่านะครับ ปล่อยให้มันรันให้มันรันจนจบนะครับ แล้วก็หยุดค่อยไปหยุดหลังจากที่มันจบไปแล้ว เพื่อดูสภาพนะครับ คอลัมน์ เอ่อ เช็ค type B นะครับ โอเคนะครับ เราได้ข้อมูลนี่ครับ คอลัมน์ A ได้ข้อมูลถูกต้องนะครับ ที่เหลือนะครับ เราต้องแทรกข้อมูลหลังจากที่ข้อมูลคอลัมน์ A ถูกต้องแล้ว เราต้องลบทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ B จนถึงคอลัมน์สุดท้ายนะครับที่มีเลยนะครับ อ่ะ โอเค stop เลย type B นะครับ type B เราก็ต้องแทรกคำสั่ง อ่า คำสั่งลบเอาเถื่อนๆเลยดีกว่า range B จนถึง Z จุด clear contents อ่ะ ขออีกทีหนึ่งคราวนี้หยุดตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องหยุด กลับมาหยุดที่คอลัมน์ B จุด clear content นะครับ อ่ะ run run type B แล้วก็โอเค แล้วก็พอกด เอฟ แปด run อีกทีหนึ่งนี่ครับ ลบไปให้หมดเลย แล้วก็ end select โอเค คราวนี้ถ้าเกิดว่าจะรันต่อยาวเลย เรียบร้อยนะครับ ผ่านด้วยดีนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมว่าสำหรับเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ใช้แค่สำหรับเวอร์ชันใหม่ใช้สองบรรทัดนี้นะครับสำหรับเวอร์ชันเก่าใช้ชุดนี้นะครับ ทั้งหมดตามด้วย ยังไม่จบสิ คือหลังจากที่เราเขียนสูตรแล้ว เรา fill สูตรแล้ว ผมลืมไปว่ามันมีส่วนที่ต้องเพิ่ม ในกรณีที่เราใช้ใช้ฟังก์ชัน textjoin นะ มันต้องมีการทำลายสูตรด้วยนะครับ ถึงจะลบ ถึงจะลบไอ้พวกนี้ออก อ่ะ กลับเข้าไปบันทึกที่เราบันทึกไว้นะครับ ก็คือ นี่ครับ ที่เราบันทึกไว้ คอลัมน์ A จุด select selection จุด copy แล้วก็ paste special อ่ะ ไม่เอา มันยาวไปนะครับ เข้ามาแก้นะครับ range A จนถึง A จุด copy แล้วก็ range A จนถึง A จุด paste special X L paste value จากนั้นก็ จุด cut copy mode เท่ากับ false นะครับ มาเดี๋ยวแยกให้ดูใหม่ดีๆ copy มา ส่วนนี้จะเป็นคำสั่งสำหรับโอเคนะครับ ให้เลือกใช้นะครับ ไม่ใช่ว่าใช้อันใดอันหนึ่งนะ เอ้ย ไม่ ไม่ใช่ใช้ทั้งสองอันนะ ถ้าเวอร์ชันไหนนะครับ มี textjoin จะเลือกใช้อันนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้คำสั่งชุดข้างบนนี้ ให้เราหยุดนะครับ ให้เรา stop ข้างล่างไว้นะครับ ให้เราลบทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ เฉพาะในกรอบนี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะในกรอบนี้เท่านั้นนะ นะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โหลบยาวข้างล่างมาถึงนี่ ไม่ใช่นะครับ ส่วนนะครับสำหรับเวอร์ชั่นเก่าๆที่ไม่มีฟังก์ชัน textjoin ใช้นะครับ ให้ลบช่วงนี้ออกไป ให้ใช้เวอร์ชันคำสั่งชุดนี้นะครับ ให้ใช้ให้ใช้คำสั่งชุดนี้ โอเคนะครับ ผมลอง run อีกทีดูดิ run อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว run ไม่ได้ <laughs> แหมเพิ่งพูดอยู่ไปหยกๆ เพิ่งพูดอยู่หยกๆว่าให้ใช้แค่คำสั่งชุดเดียวนะ ผมหยุด อืม หยุดไว้ โอเค ผมจะใช้คำสั่งนี้เป็นหลักนะครับ อ่ะ run type B เรียบร้อย เข้าไปดูซะหน่อย พอเปิดไฟล์ converter นะครับ ก็จะมี type B เพิ่งรันเมื่อสักครู่นี้ สิบจุดสามหก โอเคนะครับ เวลาตรงนะครับ